นี่คู่รัก ไปพลอดรักกันที่อื่นไป นี่หมดเวลาแล้วเข้าใจไหม เอาละไปได้แล้ว
นี่ฟังก่อนนะพี่ คือว่า ตอนนี้เราไม่มีที่อยู่ แล้วเธอก็ไม่สบายด้วย ให้เราพักกันหน่อยนะครับแล้วหลังจากนี้เราจะไปเอง
นี่อะไรกันที่สวนนี้ไม่ใช่ที่พักพิงนะ
ไม่ครับ
เราไม่ให้ใครพักที่นี่หลัง3 ทุ่มไปได้แล้วไป
ฟังนะครับผมเข้าใจว่าคุณพูดอะไรแต่ว่าขอละครับแค่แป๊บเดียวเอง
นี่จะไปดีๆหรือจะให้ลากออกไป
ไม่จำเป็นต้องหยาบคายเลยนะคะเราจะไปแล้วไปกันเถอะ
ไปได้แล้วไป
มาเรารากู
คุณหนูเดี๋ยวก่อน
ไปกันเถอะนะ ยกกระเป๋าด้วยนะ ไปกันเถอะ
ไปได้แล้วไป
คุณหนูไม่เป็นไรนะ
ฉันน่ะ คอแห้งมากเลยรากู หิวน้ำมากเลยนะ
คุณหนู เดี๋ยวผมจะไปหาน้ำให้คุณหนูนะโอเคไหม เดี๋ยวคุณหนูรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะไปหาน้ำมาให้
รากู
คุณหนูมีอะไรคุณหนูคุณหนูคุณหนูเป็นอะไรคุณหนู นี่คุณหนู คุณหนูลุกขึ้นนะคุณหนู นี่คุณหนู คุณหนูลุกขึ้นก่อนคุณหนู คุณหนู นี่คุณหนูลุกขึ้น คุณหนูคุณหนูลุกขึ้นก่อนนะ คุณหนู คุณหนูลุกขึ้น พี่ครับ พี่
นายเป็นใครฮะ อยากจะเจอใคร
ผมไม่อยากจะเจอกับเวียประทาบครับผมไม่ได้ให้เขาช่วย
จะบ้าเหรอ คนดีๆที่ไหนจะมาตอนกลางคืนแบบนี้ ป่านนี้ท่านนอนแล้วไปไปพรุ่งนี้มาใหม่
ฟังผมก่อนนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมต้องเจอเขานะครับ ช่วยไปบอกเขาหน่อยนะครับเขาเป็นคนที่ให้ผมมาหาเขาเองเขาให้นามบัตรผมไว้ด้วย
พูดไม่รู้เรื่องบอกว่าไม่ก็คือไม่สิไปไปไป
นี่พี่
มีอะไรกันเหรอ เขาเป็นใครอ่ะ
คือเขาจะมาขอพบท่านตอนกลางคืนนะครับ ฉันอธิบายจนเหนื่อยแล้วเขาก็ไม่ฟัง
ทำไมกันเหรอนายเป็นใครมีอะไร
ฟังนะครับผมชื่อรากูและผมอยากจะเจอกับเวียประทาบมีเรื่องสำคัญนะครับ
อ๋อรากูที่ช่วยชีวิตท่านไว้ที่วัดนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
วินอตไปเรียกท่านมา
ก็ได้
ฮัลโหล
คุณครับ ขอโทษที่รบกวนนะ แต่คนที่ชื่อรากูน่ะเขาอยากจะเจอท่าน
รากูเหรอ
ใช่
ส่งเขาเข้ามา
โอเคครับ
คุณหนู คุณหนู
รากูมีอะไรเหรอ
คุณวารวีครับฟังนะครับคือว่าคุณหนู คุณหนู
ชิวนี รากูเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าอยู่ดีๆเธอเป็นลมไปเพราะว่าอ่อนแรง
นี่ชิวนี
คุณหนูคุณหนูลืมตาก่อนนะคุณหนูคุณหนู คุณหนู คุณหนู คุณหนู
ชิวนี ชิวนี ชิวนีพูดอะไรหน่อยสิ
คุณหนูคุณหนู คุณหนูไม่เป็นไรนะ
ฉันโอเค
คุณหนู คุณหนูให้อภัยผมด้วยนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าผม คุณหนูต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าผม
ฉันขอละ อย่าพูดอะไรทั้งนั้น บอกแล้วไง ว่าฉันไม่เป็นอะไรรากู มาดวี
ชิวนี ชิวนีเธอพักก่อนนะนอนลงก่อน เธอพักผ่อนไปก่อนนะ นอนดีกว่า
คุณหนู